สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2563 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวันละคำ แสงธรรมนำชีวิต บทเพลงแห่งความรัก พบครูประจำวัน Amazing Math ผู้บริหารพบนักเรียน หยุด 5 นาทีเพื่ออ่านถวายเจ้าฟ้ายอดนักอ่าน ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่ามีใครน้องรู้ไหมเฝ้าแอบเฝ้ามองอยู่ทุกวัน พี่อยากเข้าไปพูดทักทาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจคนรู้ด้วยคำว่า ณ อ่านว่า ณ หมายถึง ใน ที่ ตัวอย่างประโยค งานปัจฉิมนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดขึ้นณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า ณ อ่านว่า ณ หมายถึง ใน ที่ ตัวอย่างประโยค งานปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดขึ้นณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจคนรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
แล้วใส่หัวใจพี่ไม่หายเอ่ยคำว่ารักที่ข้าใจ รักจริงหวังแต่ง
What is your favorite food?
My favorite food is fried rice.
I like to eat noodle.
For me, I really like hamburger.
How about you, JJ?
I always eat papaya salad.
Everybody enjoy your meal.
Good morning, everybody. My name is Nampung. Our Tagalog word today is Yumaya, reading Yumaya. In English, invite. We will use invite in a sentence. Did she invite you? Again, our Tagalog word today is Yumaya, reading Yumaya. In English, invite. We will use invite in a sentence. Did she invite you? Thank you and goodbye.
พี่ไม่แรงฮอกน้องหรอกนะ อยากเอ่ยคำรักนี้ออกมา ให้น้องรู้ว่ารักแค่ไหนจำต้องยอมรับความเป็นไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง แปลว่าการบำรุงบิดามารดาเป็นมงคลสูงสุด ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง แปลว่าการบำรุงบิดามารดาเป็นมงคลสูงสุด ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการบทเพลงแห่งความรักวันนี้ ขอเชิญรับฟังบทเพลง จงทำดี ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำ จงทำดี มีศีลธรรม เพื่อผลกรรมดีงามตามสนอง
จงทำดี จงทำดี สร้างทางชีวิตที่มีมาลีลาดคลอง พลางดำเนิน เชิญขวัญครอง โลกสีทองลำยองมองชื่นตา
จงทำดี จงทำดี เสียแต่วันนี้ดีกว่า
คุณธรรม นั้นล้ำค่าทำยอมรักษาผู้ประพฤติธรรม
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำ กรรมทำมา จะน้อมนำให้ผลกรรมดีงามตามตอบแทน
จงทำดี จงทำดี ก่อกรณีที่ดีที่ควรกระทำ
จงทำดี มีศีลธรรม เพื่อผลกรรมดีงามตามสนอง
จงทำดี จงทำดี สร้างทางชีวิตที่มีมาลีลาดคลอง
พลางดำเนินเชิญขวัญคลองโลกสีทองลำยองมองชื่นตา
จงทำดี จงทำดี เสียแต่วันนี้ ดีกว่า
คุณธรรม นั้นล้ำค่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติตาม
จงทำดี จงทำดี ต่อกรณีที่ดีที่ควรกระทำ กรรมทำมา จะน้อมนำให้ผลกรรมดีงามตามตอบแทน
สายันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพหันหัวเรือล่ามโซ่ขางปากน้ำคล้ายเรือ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิติพัฒน์กันศรี
ผมเด็กชายวชิราวิทย์พิทักษ์ยา
ผมเด็กชายจักรพงศ์ผุลละสิริชั้นประถมศึกษาปีที่ 4.6 วันนี้จะมานำเสนอ Amazing Math เรื่องการคูณแม่ 11 อย่างง่าย หลักการมีอยู่ว่าให้นำตัวคูณแยกออกจากกันนำไปไว้ในหลักร้อยและหลักหน่วย จากนั้นนำเลข 2 ตัวมาบวกกันนำไปใส่ไว้ในหลัก 10 คำตอบก็จะได้ เรา มาลองดูตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นกันดีกว่าครับ
ยกตัวอย่าง 11 คูณ 34 เพื่อนๆจำหลักการได้ไหมครับ แยกเลข 3 และ 4 ออกจากกัน โดยการนำเลข 3 ไปไว้ในหลักร้อย เลข 4 ไปไว้ในหลักหน่วย จากนั้นนำเลข 3 และเลข 4 บวกกันจะได้เท่ากับ 7 นำ 7 มาใส่ในหลัก 10 คำตอบก็จะได้ 374
เรามาลองดูกันอีกสักตัวอย่างนะครับ 11 คูณ 76 หลักการก็เหมือนเดิม แยกเลข 7 กับ 6 ออกจากกัน โดยใส่เลข 7 ในหลักร้อย และเลข 6 ในหลักหน่วย และเอาเลข 7 กับเลข 6 มาบวกกันจะได้เท่ากับ 13 ถ้าในกรณีอย่างนี้ให้เพื่อนๆ ใส่เลข 3 ในหลัก 10 และเอา 1 ไปบวกในหลักร้อย คำตอบก็จะได้ 836
เพื่อนๆลองนำเทคนิคไปทำตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้คราวหน้าจะมีเทคนิคอะไรมานำเสนอเพื่อนๆอีก ต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน
สวัสดีค่ะคุณครูและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เดือนกันยายนใช่ไหมคะเดือนนี้นะคะยังเป็นฤดูฝนอยู่นะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกลงมามากมายเลยนะคะสิ่งที่โรงเรียนนะคะและคุณครูเป็นห่วงนะคะก็คือ ถ้าฝนตกลงมาแล้วมีน้ำขังนะคะก็อาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้นะคะเพราะตอนนี้ยุงลายกัดคนแล้วก็เป็นไข้เลือดออกแล้วก็เริ่มระบาดไปช่วงหน้าฝนนี้นะคะ สำหรับตามห้องเรียนนะคะก็ฝากคุณครูนะคะช่วยจัดห้องให้โปร่งให้โล่งนะคะอย่าให้เป็นที่มุมอับ ถ้ามุมอับแล้วยุงจะไปอาศัยอยู่นะคะเพราะยุงลายนะคะจะเป็นยุงที่ออกหากินในเวลากลางวันแล้วนักเรียนก็มาโรงเรียนหรืออยู่บ้านนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะทีนี้ถ้า บ้านของนักเรียนนะคะนักเรียนต้องช่วยกันนะคะว่าเราจะกำจัดยุงลายที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงได้อย่างไรนะคะ ถ้าบ้านเรานะคะมีตุ่มใส่น้ำหรือภาชนะใส่น้ำนะคะนักเรียนก็ควรจะมีฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะหรือแจกันบางคนมีแจกันแล้วใส่น้ำไว้นะคะก็ควรจะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆทุก7วันนะคะเพราะว่ายุงลายจะไปวางไข่นั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นบริเวณอ่างน้ำข้างนอกบ้านหรือทั่วไปนะคะก็ควรใส่ทรายอะเบตลงไปด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ช่วย ทำลายไข่ยุงที่ไปวางนั่นเองนะคะทีนี้การป้องกันเราจะป้องกันได้นะคะนักเรียนเราป้องกันได้คือเราอย่าไปอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีคนจำนวนมากและเป็นบริเวณที่เป็นแหล่งแพร่เชื้อด้วยนะคะถ้าไม่จำเป็นอย่าไปอยู่ที่ว่าเอ๊ะสมมติหมู่บ้านนั้นประกาศออกมาว่ามีคนเป็นไข้เลือดออกเราก็ไม่ควรจะเข้าไปนะคะในแหล่งชุมชนเพราะยุงแถวนั้นจะมีเชื้อแล้วนะคะ ทีนี้ ถ้านักเรียนนอนอยู่ที่บ้านนะคะควรจะ นอนกลางวันนะคะถ้าบ้านใครยังไม่มีมุ้งลวดก็ กางมุ้งนอนเลยนะคะหรือบ้านใครที่ยังไม่ติดมุ้งลวดก็น่าจะ ชวนคุณพ่อคุณแม่ติดมุ้งลวดเนาะบางทีเราทำกิจกรรมต่างๆอยู่ในบ้านในเวลากลางวันแล้วอาจจะมียุงมากัดเราได้นะคะ ทีนี้ส่วนในโรงเรียนของเรานะคะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ 25 กันยายนนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลหัวรอนะคะมาพ่นหมอกควันนะคะมาพ่นหมอกควันให้กับโรงเรียนของเราตามห้องเรียนต่างๆแล้วนะคะแต่ยุงก็สามารถจะกลับมาได้นะคะก็ขอให้ทำตามที่รองได้แนะนำนะคะทีนี้พอเราพ่นหมอกควันไปแล้วนะคะก็จะเป็นการยับยั้งนะคะไม่ให้เกิดยุงนั่นเองนะคะโรงเรียนเราก็ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะวันที่ 25 กันยายนนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 30 กันยาแล้วนะคะคุณครูเรานะคะก็จะมีเกษียณอายุราชการทั้ง 5 ท่านเลยพรุ่งนี้นะคะโรงเรียนของเราก็จะจัดกิจกรรมแสดงมุทิตาจิตแด่คุณครูทั้ง 5 ท่านนะคะโดยให้นักเรียนชั้นป .6 และตัวแทนนักเรียนเข้าไปร่วมแสดงมุทิตาที่ห้องประชุมนะคะพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมคุณครูทั้ง 5 ท่านมีใครบ้างนะคะมีคุณครูนพดลมูลแก่นสอนชั้นป .1 คุณครูสุริพรแสงสุวรรณนะคะสอนชั้นป .1 แล้วก็คุณครูจินตนาจากยางโทน สอนชั้นป .4 คุณครูจีรพรมิมโนนะคะป .4 คุณครูชนิดาสิริวัฒน์ป .4 นะคะพรุ่งนี้นะคะคุณครูก็จะมาทำงานเป็นวันสุดท้ายเพราะว่า อายุราชการก็คือราชการเรานะคะถ้าเรารับราชการแล้วอายุ 60 ปีนะคะถือว่าเราต้องเกษียณนะคะเกษียณออกจากราชการของเรานะคะ วันนี้นะคะรองมีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
มือสองเคียงคู่กัน น้ำตกน้ำหล่นเปรอะหล่นสองแก้ม
สวัสดีค่ะ รายการหยุดอ่าน 5 นาทีเพื่อถวายเจ้าฟ้ายอดนักอ่านในวันนี้ ขอพาเพื่อนเพื่อนอ่านเรื่องควันบุหรี่มือสอง หยุดทำลายคนใกล้ชิดด้วยควันบุหรี่มือสอง ควันบุหรี่มือสองคือควันบุหรี่ที่เกิดจากการเผาไหม้ของมวลบุหรี่ในขณะที่จุดหรือคีบบุหรี่ที่จุดอยู่ หรือวางบุหรี่ทิ้งไว้ในที่เขี่ยบุหรี่ ควันบุหรี่มือสองประกอบด้วยสารเคมีมากกว่า 7,000 ชนิด และมี 70 ชนิดที่เป็นสารก่อมะเร็ง อาการหรือโรคในระยะสั้น 1. เกิดอาการระคายเคืองต่อจมูก ตา และคอ ปวดศีรษะ ไอ คลื่นไส้ รู้สึกไม่สบาย 2. เกิดอาการกำเริบของผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ภูมิแพ้ หอบหืด ถุงโป่งพอง 3. ในผู้ที่เป็นโรคหัวใจอาจทำให้เกิดอาการเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอมากขึ้น ในระยะยาว 1. มีโอกาสเป็นมะเร็งปอด 2. มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค เกี่ยวกับหัวใจและโรคเส้นเลือดสมองตีบ
ควันบุหรี่กับผู้หญิง สำหรับผู้หญิงที่สามีสูบบุหรี่หรือต้องทำงานท่ามกลางควันบุหรี่ พบ หญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับควันบุหรี่อย่างต่อเนื่องจะมีโอกาสเกิดโรคแทรกซ้อนในระหว่างตั้งครรภ์ และทารกแรกคลอดมีน้ำหนัก ตัวน้อยกว่าปกติ ผู้หญิงทำงานที่ได้รับควันบุหรี่ 3 ชั่วโมงขึ้นไป จะมีอันตราย การเป็นโรคมะเร็ง ที่ลำคอมากขึ้น 3 เท่า และมีโอกาสเสี่ยงต่อการ เป็นมะเร็งปอด มากด้วย จะป้องกันการได้รับควันบุหรี่มือสองได้อย่างไร คุณสามารถป้องกันตัวเอง คุณสามารถป้อง ตัว และคนที่คุณรักจากควันบุหรี่มือสองได้โดย ทำให้บ้านรถยนต์ส่วนตัว และที่ทำงานของคุณไม่มีการสูบบุหรี่ ขอร้องคนที่สูบบุหรี่อย่าสูบใกล้คุณและลูก ขอบคุณ เฝ้าระวังให้สถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ ควรอยู่ให้ห่างจากควันบุหรี่มือสองอย่างเข้มงวด วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมจดบันทึกการอ่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็น
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา